โอ้ยหลังกูหักก็ดูหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ
พอได้ไหมพี่
ช่องพี่พายก้านกล้วยนะคะ
เฮ้ย
พาพี่พายก้านกล้วยนะคะมาถ่าย
หาเรื่องบ่ โทษที
fitting เป็นครั้งแรกของพี่พายก้านกล้วยนะคะ มาลุ้นกันว่าจะผ่านไหมเนาะ
โอเคนะ สวยไหม
อ๋อพรุ่งนี้ก็ได้วันเย็นก็ได้โอเคโอเคไม่ยากไม่ยาก ดูนะครับถามอีกรอบนึงครับ หนึ่งสอง ตอนไหน โอเคทีนี้ขอเต็มตัวนะครับ พี่บอมเช็ค อ๋อเดี๋ยวช้างถอยอีกนิดนึงครับ
โอเค นั่นแหละ เออ
โอเคครับเรียบร้อยสอนนี้ โอเคครับ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ได้ไหมคะ